The hell happened here?
Hasn't happened yet.
Spoiler alert! Spoiler alert!
มา
นี่ นี่ฮะ เตรียมพร้อมไปเลยครับ
อ่าโอเค
สำหรับคนที่ดู Tenet มาแล้วและกำลังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือ หลักการง่ายๆอ่ะคุณหันหันด้านมาหันบอร์ดมาเออ
อ่ะใครที่ยังไม่ได้ดูออกซะ ใครดูแล้ว
เออใครดูแล้วยังอยู่นะฮะ
ผมหาแล้วนะ นี่ เอางี้นะ เรื่องแรกที่เราจะพูดกันก็คือเรื่องของไทม์ไลน์
อืม
ของหนังนะฮะ ในมุมมองความคิดของผมเนี่ย ช่วงเวลาแรกสุดที่เกิดขึ้นนะ มันเกิดขึ้นที่โอเปร่าเฮาส์และซีนสุดท้ายอันนี้ในมุมมองของผม มันเกิดขึ้นที่ทานเนีย ทารินพูดผิดทาริน จุดที่เรียกได้ว่าเป็นฉากขับรถไล่ล่าแหละครับ แล้วก็จุด loop ที่ว่าพระเอก แล้วก็ตัวของโรเบิร์ตแพตตินสันก็คือพานางเอกย้อนกลับไปแล้ว สู่ช่วงเวลา กลับหลัง
อ่า
อ่าโอเค อันนี้ถือว่าไม่รู้ว่าใครคิดยังไง เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมีมุมมองที่แตกต่างจากเราพูดได้บอกได้นะฮะ
เริ่มต้นเนี่ยอ่ามาคุณเขียนก่อนเลยสองจุดไงใช่ไหม
อ่ะ อ่ะโอเคอ่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะ
อ่าเราต้องเริ่มตรงนี้ก่อนอ่ะคุณเขียนตามเลยจุดแรกจุดแรกต้องหัวมุมจุดแรกเนี่ยโอเปร่า
อ่ะ จุดแรกนะ โอเปร่าอ่ะ
อ่าแล้วคุณเขียนลูกศรพุ่งจากโอเปร่าไป
อ่ะ ปึ๊บ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
อ่ะอย่างนี้นะ
ถูกไหมฮะแล้วไปอินเดีย
อ่าฮะ อ่ะโอเค
พอหลังจากอินเดียเนี่ย
อืม
มันก็ได้รับคำบอกเล่าว่ามันต้องไปที่อังกฤษ
อืม กลับไปอังกฤษไปเจอท่านอ่าลุงเคน
ไปเจอนางเอกเสร็จปุ๊บเนี่ยลุงเคนบอกให้ทำอะไรบอกให้ไป
ให้ไปเจอกับตัวของนางเอก
นางเอก
อ่าเดบิกกี้อลิซาเบธอ่า
แล้วมันก็ไปที่ห้องเก็บรูป
อ่าโอเคออสโล
อิตาลีไปข้างหน้าอีก
อือฮึ อ่าไปอิตาลีเพื่อไปเจอต
ไปเจอตัวร้าย
ัวร้ายครั้งแรกแบบตัวตัว
เสร็จแล้วพอไปอิตาลีปุ๊บก็เกิดเหตุการณ์นู่นนี่นั่นสะบั้นหันแหลกเกิดขึ้น
อ่ะ อือฮึ อืม อือฮึ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเข้าไปที่ห้องแดงน้ำเงินพอเข้าห้องแดงน้ำเงินปุ๊บมันก็ได้รู้ว่ามันมีเครื่องลูป
ซึ่งห้องแรกนั้นมันก็คือทาริน
ไม่ไม่ใช่ทารินห้องแดงน้ำเงินยังอยู่ที่เยอรมันอยู่ที่ยุโรปอยู่เลยห้องแรกที่มัน
ไม่ถ้าเกิดห้องแรกอยู่ออสโลเว้ย
ไม่ไม่ได้อยู่ออสโลมันต้องนั่งเครื่องจากห้องนั้นไปออสโล
Stop it!
A few minutes later.
มันคือทารินตรงนั้นคือทาริน
อ่าโอเคทารินแล้วมันกลับไปออสโล
อันเนี้ยแหละอ่ะอันเนี้ยคือย้อนกลับไปออสโลแล้วฟืบอ่ะตอนนี้อัปเดตก่อนเป็นอย่างนี้นะ
เดินไปข้างหน้าเนี่ย
อ่า
จนกระทั่งขับแข่งรถกัน
อ่าฮะ
เออที่มันเฟี้ยวเฟี้ยวกันเฟี้ยวเฟี้ยวกัน
อ่าอ่าอ่า
แล้วแม่งเสือกเจอรถคันหนึ่งถอยหลังมาชนกระจกและข้างแตกอ่ะ
ใช่ อืม อ่าฮะ
นั่นแหละคืออันนี้ถึงอันนี้
อ่า
แล้วถึงห้องแดงน้ำเงิน
อ่า
ซึ่งเป็นห้องที่นางเอกเนี่ยโดนกระสุนย้อนทางอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ่า ใช่
อ่าอ่ะมาต่อ
โอเคอ่ะ
เสร็จแล้วอ่ะปากกาแดงแล้ว
ตอนนี้ฟื
อ่ะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
พอกลับไปออสโลเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือ
ก็ไปเข้าเครื่องที่ออสโล
อ่ะ
แล้วไปข้างหน้า
ไปข้างหน้าแต่ไปข้างหน้านี่คือไปประมาณสองวัน
นิดเดียวแหละ
นิดเดียวอ่ะโอเคประมาณนี้ก็คือไปเจอกับตัวละครคนขายอาวุธไปนัดเจออยู่ที่เมืองเมืองหนึ่งซึ่งผมจำไม่ได้แล้วเมืองอะไร
อ่ะ เออสักเมือง
สักเมืองหนึ่งในยุโรปอะแหละนะเพื่อไปพูดคุยเรื่องของแย่งชิงอัลกอริทึม
อ่ะแล้วไงต่อ แยกเชียร์อัลกอริทึม
อัลกอริทึม
พอคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันแตกเป็นสองทางแล้ว
อ่ะ นี่อยู่ตรงนี้นะ
ซึ่งพอคุยกันเสร็จมันแตกเป็นสองทางแล้ว
อ่ะ
มันมีคนนึงอ่ะถอยไปเวียดนาม
อืม
ก็คือนางเอก
เวียดนามเวียดนามมันจะอยู่ช่วงหลังโอเปร่านิดนึง
คือ เออ
ฟึบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเขียน flow ก่อน
อ่าฮะ
นี่มันเป็นอย่างนี้แล้วนางเอกถอยไปเวียดนามปุ๊บแต่พระเอกเนี่ยเล่นเล่นยากกว่าพระเอกเนี่ยถอยและเดินหน้า
อืม อืม
แล้วก็ไปเข้าอีกเครื่องเฮี้ยน่ะ
เออ อ่า
เพื่อแบ่งเป็นสองทีม
อ่าฮะ
ทีมแดงน้ำเงิน
ซึ่งประเด็นปากกาเราไม่ก็มีแค่แดงกับน้ำเงินด้วย
แดงน้ำเงิน
โอเค
ซึ่งอีทีมแดงทีมน้ำเงินเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายตรงนี้น้ำเงินเนี่ยถอยหลัง
อ่ะ อืม
แดงมันไปข้างหน้าแต่ไอการบุกเนี่ยมันบุกไปยังจุดเดียวกันก็คือจุดนี้
ก็คือมันมีระยะเวลาประมาณสิบนาทีที่มันก่อนจะเกิดการระเบิดเพียงแต่มันต้องแยกเป็นสองทีมเพื่อที่จะให้แต่ละฝ่ายแต่ละฝั่งเนี่ยได้เห็นว่าโอเคในแง่ process ของแต่แต่ละทีมตอนนี้ไปถึงไหนแหละ
อ่ะอ่ะไปก่อน
แล้วมันก็จะมีจุดสำคัญอยู่ตรงที่ว่าตึกระเบิดต้องเมนไว้ก่อนนะว่าตึกระเบิดจังหวะที่นาทีที่ห้าซึ่งเป็นนาทีที่ห้าเป๊ะๆเลยทั้งคู่แดงกับน้ำเงินจะถือว่ารู้กันว่าโอเคอันนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะก็คือจุดที่ตึกระเบิดตู้มมันจะมีระเบิดถอยหลังแล้วก็ระเบิดไปข้างหน้า
ใช่ แล้วประเด็นคืออีนิวเนี่ยมันดันไปเห็นตอนที่พระเอกเนี่ยซึ่งเป็นทีมอีกทีมเนี่ย
นะ อ่า ใช่
แม่งเข้าไปในนี้
อ่า
และอีนิวเนี่ยแม่งเห็น
อ่า
ว่ามันมีคนวางระเบิดข้างในอีนิวมันเตือนไม่ทัน
อืม อืม
มันก็เลยใช้วิธีการว่างั้นกูกระโดดไปอีกอันละกัน
อืม
เออเพื่อที่จะไปเตือนพระเอกที่อยู่ฝั่งนั้น
อืม ใช่
มันก็ขับรถไปแล้วก็ไปหย่อนเชือกให้แต่พอมันหย่อนเชือกเสร็จประเด็นคืออย่างนี้ถ้าเราสังเกตตอนจบเนี่ยพระเอกเนี่ยจะเห็นว่ามันมีศพวางอยู่ตรงทางเดินแล้วพระเอกเดินเข้าไปในกรงนั้นไม่ได้
อืม อืม
กรงนั้นคุ้นๆมากเหมือนอารมณ์เหมือนตอนแบทแมนทะลุเข้าไปเจอเบน
Bane.
เหมือนน่าจะใช้เซตเดียวกันพอถึงเวลาจุดหนึ่งเนี่ยไอ้ศพนั้นน่ะอยู่ดีแม่งก็ลุกขึ้นมาแล้วรับกระสุนแทนพระเอกแล้วก็ถอยหลังกระสุนออกจากหัวแล้วปลดประตูให้พระเอกเฉยเลย
อืม
ปลดประตูให้พระเอกกระสุนออกจากหัวถอยหลังแล้วพระเอกก็เลยเข้าไปเพื่อที่จะจัดการแย่งชิงอัลกอริทึม
เออ อืม
แล้วนิวเนี่ยก็มาเอาพระเอกเนี่ยขึ้นจากหลุมได้
กับแอรอน
เสร็จปุ๊บพอตอนสุดท้ายเนี่ยที่ success ขึ้นมาได้โดยการช่วยเหลือของนิวนะฮะ
เออ เออ อ๋อ อ๋อ
นิวเอาคนขึ้นมาได้สองคนไอ้นิวก็บอกว่าเดี๋ยวกูขอถอยหลังไปแป๊บนึงนะกูจะไปช่วยปลดประตูให้มันชัวร์ๆก่อนว่ามึงเข้ามาได้นิวเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะก็คือศพอันนั้นแหละแต่นิวไม่รู้ว่าตอนนั้นตัวเองเป็นศพแต่รู้แค่ว่ายังไงก็ได้ถอยหลังไป
โอเค อ่า อ่า เออ เออ
เพื่อไปเปิดประตูข้างล่างให้
อ่าฮะ
ซึ่งนิวอ่ะเปิดประตูเสร็จปุ๊บก็โดนยิงตาย
คราวเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีนิวสองคนแหละปรากฏขึ้นในจังหวะนั้นเพียงแต่
คือนิวมันเป็น loop พี่เขียนผิดแดงไปข้างหน้าฟ้าถอยหลังพี่เขียนผิด
อ๋อ
คือนิวเนี่ยจะเป็นไอเดียที่ค่อนข้างอธิบายยากนิดนึงแต่เราจำ
อ่ะ
concept นะ concept มี concept เดียว
อืม
อะไรจะเกิดมันต้องเกิดไอ Grandfather Paradox เนี่ยความหมายของมันคือมึงอ่ะไม่สามารถที่จะย้อนเวลาไปเพื่อฆ่าปู่มึง
อืม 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 อืม
อันนี้ในใน Paradox ที่คนเข้าใจกันนะ
อ่าฮะ
มึงไม่สามารถย้อนเวลาไปเพื่อฆ่าปู่มึงได้เพราะว่าการฆ่าปู่มึงทำให้มึงไม่เกิดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อืม อืม
มึงสามารถฆ่าปู่มึงได้เพราะมึงต้องเกิดมาเพื่อฆ่าปู่มึงในอดีตงงมันอาจจะเป็น
อืม อืม คนดูแล้วเข้าใจไง
เออคนดูฮะนี่มึง
อ่า
ปู่มึงนะฮะ
อ่าฮะเอออาเส้นหนก
มึงย้อนเวลากลับมา
อ่า
ฆ่าปู่มึง
อ่าฮะ
แล้วปู่มึงก็ยังให้กำเนิดมึง
อ่า
เรื่องนี้คือ Tenet พยายามจะอธิบายแบบนี้ว่าถ้ามึงมีเครื่องแบบ
อืม
Tenet มึงสามารถย้อนเวลากลับมาฆ่าปู่มึงได้โดยที่ปู่มึงก็ยังให้กำเนิดมึงอยู่ดีนั่นหมายความว่าสิ่งที่นิวทำคือสิ่งที่นิวต้องทำสุดท้าย
อืม
finally ไม่มีที่อะไรเปลี่ยนนิวก็ต้องไปเป็นศพตรงนั้นเพื่อไปเปิดประตู
ใช่ เพียงแต่ตอนจังหวะนั้นมันจะมีนิวสองคน คือพูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าอ่ะถ้าเกิดมองเรามองในแง่ทฤษฎีในการย้อนเวลาเนี่ยถ้าเกิดเอาพูดง่ายๆอย่างเช่นอารมณ์ที่เราเคยดู Endgame อย่างเงี้ย
เออ
มันจะเป็นอะไรที่มันเหนือไปอีกระดับหนึ่งแล้ว
ไม่อธิบายจากจากที่คุณพูด
อ่ะฮะ
Endgame คือ
Endgame คือ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามถ้าคุณทำผิดไปนิดเดียวมันจะทำให้เกิด
อืม
multiverse หรือจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่คุณเลือกไม่ตรงกับในอดีต
อ่า อ่า มันจะเพี้ยนส่งผลเพี้ยนได้
มันมันมันจะเพิ่มจักรวาล
อ่ะ
มันจะเพิ่มทางเลือก
มันเลยต้องพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอัญมณีกลับไปอยู่ในจุดที่มันควรจะอยู่ในจังหวะก่อนเวลานั้นใช่
ณเวลาเดิมๆเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิด branch แต่อันนี้เป็นอีก concept หนึ่ง
อ่า
อันนี้เป็น concept ที่ว่า flow ของเวลามันเดินทางเดียว
อืม อืม
เราสามารถเดินถอย
อืม
สวนเวลาได้แค่นั้นแต่ถ้าเราเดินถอยได้นั่นหมายความว่า
อ่าฮะ อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตก็เป็น
อืม
result จากสิ่งที่เราทำรวมถึงการถอยหลังด้วย
อืม อืม
งงไหม
ผมไม่งงแล้ว
ผมว่ามีคนมีคนงงถ้าไหลไปข้างหน้าแล้วมันเสือกถอยหลังได้นั่นหมายความว่าการถอยหลังของคุณเป็นสิ่งที่ต้องเกิด
อืม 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 คือพูดง่ายๆว่านิวนิวที่มันมีสองคนเนี่ยคนหนึ่งรู้อยู่ตัวแล้วว่าไงไงก็ต้องตายซึ่งพอตายเสร็จปุ๊บอีกคนหนึ่งก็คือมันอยู่ข้างบนไงคือหนังมันพูด point หนึ่งสำคัญก็คือคือคุณอย่าพยายามไปเจอตัวอีกคนหนึ่งยกเว้นฉากช่วงซีนเดียวก็คือช่วงซีนที่พระเอกเจอกันกับ
กับพระเอก
พระเอกที่ใส่ไอตัวหน้ากากอ่ะ
เออ
อ่ะมีผลอยู่นิดนึงแต่แต่มันก็อาจจะไม่กระทบมากแต่ถ้าเกิดในแง่ของนิวถ้าเกิดนิวไอตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย
ไอตัวที่อยู่ข้างบนน่ะมันอยู่ในลูปเวลาเส้นหนึ่ง
อ่ะอ่ะ อ่ะฮะ อ่า
ไอตัวที่อยู่ข้างล่างอ่ะมันเป็นผล
อ่า
จากการที่ไอตัวที่อยู่ข้างบนน่ะ
เออ
มันเดินถอยหลัง
เออ
มันเดินสวนทางไปทำให้ชัวร์ว่าประตูโดนเปิด
เออ แต่ผมเข้าใจนะอย่างนี้นะผมเข้าใจว่าเหมือนกับว่านิวอีกคนหนึ่งอ่ะมันมาจากอีกช่วงเวลาหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่มันคือนิวเดียวกันมีนิวคนเดียวคือไอ้นิวที่อยู่ข้างบน
อ่าฮะ อืม
ที่เอารถมาลากพระเอกกับไอ้นั่นแหละขึ้นไป
อืมอืม
คือคนที่เข้าเครื่องแล้วถอยหลังกลับไป
อืม
แล้วคราวนี้มันไม่สนใจที่อะไรละมันวิ่งเข้าหลุมเลยเพื่อที่จะไปเปิดประตูนั่นดังนั้นไอ้นิวที่ตายอยู่ข้างล่างเนี่ย
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ อืม
ก็คือนิวข้างบนนั่นแหละ
เออ
แต่เป็นนิวข้างบนที่ถอยหลังมาแล้วเพราะนิวข้างบนเนี่ยตอนที่มันมองลงมา มันเห็นพระเอกเนี่ยพยายามจะทะลุเข้าประตูแต่มันช่วยไม่ได้เพราะประตูทางเข้าที่พระเอกเข้าโดนระเบิดมันก็เลยบอกว่าต้อง make sure ว่าประตูนั้นมันเปิดเดี๋ยวกูไปเปิดให้
ผมเข้าใจ แล้ว อีจังหวะที่ตัวละครพระเอกกับไอตัวนิวมันแยกกันเนี่ยคือนิวมันแยกไปกันกับตัวแอรอน
ทีมสีน้ำเงินไม่ไม่ไม่แอรอนมันไปที่อื่นเลยแอรอนมันได้อัลกอริทึมแล้วมันหายไปเลยเออแต่ไอเฮียนิวอ่ะมันบอกว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันต้องไปเช็คเพราะว่ามันกลัวว่าไอประตูข้างล่างเนี่ยจะไม่เปิดเพราะมันเห็นอยู่ว่าตอนที่มันเห็นจากข้างบนมันมองลงข้างล่างอ่ะ
อ่า โอเค อืม สะ
มันเห็นว่าพระเอกมันเข้าไม่ได้
โอเค
มันก็เลยเอาให้ชัวร์ว่าประตูนั้นมันต้องเปิด
แสดงว่าไอจังหวะที่ตัวละครสามตัวแยกกันไอนิวนั่นมันอาจจะกลับไปสู่
มันไม่ได้อาจมันกลับ
มันกลับไปอ่ะเอาพูดง่ายมันกลับไปย้อนเวลาอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไป
ใช่
สะเดาะประตู
อย่าใช้คำว่าย้อนเลย
เออ
ในหนังเนี่ยเขาเรียกว่าเดินโฟลว์ถอยหลังไป
คือพูดง่ายๆสุดท้ายอ่ะตัวละครนิวตาย
ตายแต่ตายในรูปแบบว่าไปตายในอีกลูปหนึ่ง ก็ลูปเดิมมาแหละแต่มันคือมันวิ่งลงไปแล้วประเด็นคือมันรู้อยู่แล้วว่ามันมีระเบิดอยู่ที่ทางปากถ้ำ
โอเค อ่ะ เออเออ
ดังนั้นมันกระโดดข้ามตั้งแต่วินาทีแรกที่มันเห็นแล้วเพราะมันรู้ว่าเดี๋ยวพระเอกตามมาจะได้เปิดประตูเข้าไปได้เลย
เออ เออ
ที่มันฟุบอยู่น่ะ
เออ
ลูปเวลาของพระเอกมันเดินหน้า
เออ
แต่ลูปไอ้นิวอ่ะที่มันฟุบอ่ะมันถอยหลังอยู่เพราะมันถอยหลังมา
เออ เออ เออ
ดังนั้นน่ะมันเลยทำให้พอถึงจังหวะที่มันถูกโป๊ะปุ๊บมันน่ะถูกยิง
อืม
หลังจากที่มันเปิดประตูได้พอมันเปิดประตูได้มันถูกยิงเลย
อืม อืม
มันก็เลยนอนอย่างนั้น
อืม
พอลูปเวลามันถึงเวลาที่มันถูกต้องปุ๊บแม่งก็เลยลุกขึ้นมากระสุนก็เลยหลุดออกจากหัวแล้วแม่งก็เลยปลดกุญแจแล้วก็เดินถอยหลังไปเลย
อ่า โอเคเก็ต
<laughs> ยากว่ะ
ประเด็นคือพอมีนิวสองคนเนี่ยกูเริ่มสับสนแล้ว
ใช่กูเข้าใจ
เออ
ตอนแรกอ่ะก็แอบงงพอไปเคลียร์ตรงจุดนางเอกก่อนคือเดบิกกี้เนี่ยมันถอยหลังไปไกลมากไปถึงเวียดนาม
เออ เออ อ่าฮะ อ่าฮะ
พอไปถึงเวียดนามเสร็จไอ้เฮียตัวร้ายเนี่ยมันก็ถอยเวียดนามเหมือนกัน
อืม ใช่
ซึ่งไอ้เฮียตัวร้ายเนี่ยมันดันมีโทรโข่งมีโทรโข่งในการคุย
เออ
กับไอ้คนรัสเซียที่มันจะพยายามจะยัดอัลกอริทึมลงไป
เออฮะ
คราวนี้เนี่ยพอมันคุยคุยกันเสร็จเนี่ยมันบอกมันก็รู้เรื่องแล้วว่าอีนางเอกเฮียเนี่ยไม่ใช่นางเอกที่กูอยู่ด้วยในวันที่เวียดนามแต่เป็นนางเอกที่ถอยหลังมาตามกู
เออ เออ แต่อีกจังหวะช็อกตอนนั้นไม่ทันตั้งตัวโดนจริงเรียบร้อย
จริงๆแล้วมันรู้มันรู้แล้วมันจะตั้งตัวแล้วแต่มันไม่คิดว่านางเอกจะใจถึง
อ๋อมันเล่นตามน้ำเหรอพูดยังไง
อ่าแต่ประเด็นคือ ใช่แต่มันไม่คิดว่านางเอกจะใจถึงนางเอกคนนี้คือนางเอกที่ผ่านเวลาโดนทรมานกับมึงมาแล้วไงดังนั้นมันการเติบโตของนางเอกคนนี้
อ่า อืม เออ
มันโหดกว่าโอ้โหเฮียกูทำเฮียอะไรก็ได้เพื่อกูจะได้ลูกกูอะ
เออ
ยิงแม่งเลยสัตว์แล้วยิงไม่พอลากศพไปในน้ำอีกไอ้เฮียแล้วคอหักลงน้ำ
เออ ขย ขยี้ขยี้กันฆ่าในน้ำอีกรอบหนึ่งเออ
คือเอาง่ายๆว่าไม่ให้ตัวละครตัวร้ายอ่ะ
เออ เออ
เห็นศพตัวเองเลยคือทั้งลากทั้งผลักลงน้ำแถมผูกใส่เชือกต่อพานเรือเอาไปอีกแล้วนางเอกอ่ะไม่ถอยกลับไม่เดินหน้าด้วยอยู่นิ่งๆเงียบๆจนกระทั่งนางเอกที่อยู่ใน
เออ เออ อ่าฮะ
ช่วงเวลาน่ะมันจะถอยกลับมาเป็นตัวเองมันแล้วมันก็จะไปใช้ชีวิตกับลูกมัน
อื
ดังนั้นมันจะเป็นลูปนี้
ม
นางเอกคนที่อยู่เวียดนามที่ไปพักกับลูกกับนางเอกที่ถอยหลังมานางเอกตอนนั้นน่ะมันอยู่ด้วยกัน
อืม อืม อ่าอ่า
นะ
แต่มันเห็นสวนกัน
มาเห็นสวนกันแล้วคราวนี้นางเอกคนเนี้ยก็อยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งไว้จนกระทั่งวันที่ไอ้เฮียเนี่ยมันเจอกับจอห์นเดวิดวอชิงตันแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจถอยหลังกลับไปเพื่อฆ่าไอ้เฮียนั่น
อ่าฮะ โอเค เออ อ่า
แต่ไอ้คนเนี้ยมันก็โผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะมาเลี้ยงลูกต่อ
อ๋อ
แล้วรอจนกว่าแล้วผู้หญิงคนนี้พอฆ่าไอ้เฮียนั่นเสร็จปุ๊บก็จะรอนิ่งๆเงียบๆเพื่อที่จะลุกกลับไป
และอีกประเด็นหนึ่งไม่รู้มีคนสงสัยว่าแต่ตอนดูครั้งแรกผมสงสัยมันผูกเรื่องของนาฬิกาใช่ไหมนาฬิกาที่มันเหมือนตรวจจับสัญญาณชีวิต
ซึ่งเคนเนตบานาดอ่ะ
อ่า
มันเอาชีพจรชีวิตเนี่ย
อืม
ผูกกับกลไกของ
ไอตัวอัลกอริทึมของมันอะที่มันมีอยู่เก้าชิ้นอะไรของมันอะ
ใช่ แต่มันต้องยัดอัลกอริทึมลงบ่อนั้นก่อน
อ่าอืมอืม
ซึ่งเผอิญว่ามันยังไม่ได้ยัดพอไม่ได้ยัดแต่มันตายก่อน
อืม ซึ่งซึ่งไอ้บ่อนั่นอ่ะเขาหมายความว่าอันนี้เหมือนกับเหมือนเป็นการขุดที่ว่าขุดไปจนถึงจุดศูนย์กลางของโลกอ่ะ
คือ โนแลนก็คือจะบอกตรงๆว่าโนแลนจะบอกว่ากูแถ
เออ นิดนึงอ่ะ
บ่อนั้นคือกูแถแล้วเออเมื่อกี้อธิบายไปสนุกไหม
เออ เออบันเทิงดีนะ
กูว่า สนุกเลยนะ
บันเทิงดีนะ
สรุปคือไม่ต้องไปเล่าหรอกโอเปร่าโอเปร่าเล่าแค่ว่าไอ้เหี้ยมันมีคนเดินหน้า
อ่า อ่า
แล้วมันก็เสือกถอยหลัง แล้วมันก็เสือกเดินหน้า
แล้วคราวนี้มันก็คีบคู่เลย
ไปไปมามาสุดท้ายแม่งคือเส้นตรงเหมือนกันนะ
ก็ถึงบอกไงคิดง่ายๆนะอะไรจะเกิดต้องเกิดอะไรจะต้องเกิดมันเกิดอยู่แล้ว
อ่า
สมมุติว่าวันนี้ไอ้ด้าหมั่นไส้
อืม
อยากจะไปฆ่าไอ้เหี้ยอ้ำตอนเด็กๆมึงก็ถอยหลังไปฆ่าได้
อืม
แต่มึงจะไปฆ่าได้ก็ต่อเมื่อมึงจะอายุสี่สิบกว่า
อืม
แล้วมึงหมั่นไส้เข้าเครื่องเหี้ยนั่นถอยหลังไปฆ่ากูแต่กูก็ยังอยู่เป็นกูนี่แหละแต่กูจะตายก็ต่อเมื่อมึงอ่ะสี่สิบกว่าแล้วถอยไป
อืม อืม
งงไหม
เอางี้ผมจะให้หินอีกนิดนึงให้ไปตั้งใจฟังในจุดสำคัญจุดนี้เลยนะช่วงเวลาที่ตัวละครย้อนกลับไปเพื่อจะไปที่ออสโลก็คือที่ขึ้นไปที่คอนเทนเนอร์คือเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถูกบอกเล่าเนี่ยคอนเทนเนอร์ไม่สำคัญมากมันจะให้ข้อมูลที่สำคัญในแง่ของการย้อนกลับเวลาแล้วมันก็จะมีคำถามที่พระเอกกับนิวคุยกันเรื่องนู่นนี่นั่นเรื่องเอ้ยแล้วถ้าเกิดด้วยทฤษฎีการแบบย้อนกลับไปฆ่านู่นนี่นั่นแล้วมันจะเกิดผลลัพธ์อะไรยังไงอย่างเงี้ยอันนี้มันคืออธิบายตรงนั้นได้จบ
อืม
เพียงแต่ด้วยความที่มันตัดต่อไวมากแต่ผมเข้าใจว่าด้วยความที่ระยะเวลาเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาย้อนกลับไปเจ็ดวันใช่ป่ะการที่มันจะแอบลักลอบตัดต่อโกงๆอ่ะเข้าใจได้เว้ยเพราะว่าถ้าเกิดมานั่งเล่าเวลาเจ็ดวันแม่งก็ยาวนานเกินต้องตัดย่นย่อนิดนึงมันก็เลยแบบจึ๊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 บแต่อีตรงนั้นแหละมันจะมีอยู่ สองสาม จึ๊บเนี่ยแหละที่แม่งแต่ละจุดแต่ละจุดแม่งมีประเด็นเว้ยอย่างเช่นพระเอกมันถามว่านิวคือใครอย่างเงี้ยเหมือนว่าตอนนั้นนิวก็เหมือนจะให้หินแหละไอการที่เขามาเจอกันที่ไอขับยาสตอนตอนนั้นอ่ะมันไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งแรกที่นิวเจอเขาเหมือนนิวรู้จักตัวเอกคนนี้อยู่แล้วแล้วพอที่สองเขาก็คือเล่าเรื่องของไอการย้อนกลับเวลาแล้วมันมีผลอะไรซึ่งมันก็ที่เมื่อกี้คุณน้าพูดไปเรื่องของคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ เออไปปู
เออการออกไปกลับไปฆ่าปู่อย่างเงี้ยอ่ะ
ฆ่าปู
อ่ะมันมีประมาณ สองสาม point ที่สำคัญซึ่งผมว่ามันจะมันจะคลายปมสิ่งที่คนสงสัยเพียงแต่ต้องตั้งใจดูตรงนั้นมากๆนะฮะผมบอกเลยต้องตั้งใจดูมากๆแล้วก็ด้วยความที่มันการตัดต่อมันไม่ค่อยปานีประสายด้วยโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเรื่องช่วงหักฉากไคลแม็กซ์เนี่ยโหดมาก <laughs> ดูรอบแรกไม่แปลกเลยที่พอดูรอบแรกจบก็จะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกูรอบสองทันที เพราะอะไรเพราะว่าโอ้โหมันแบบมันดูไม่ออกเลยใครเป็นใครแต่พอดูรอบสองเริ่ม
เออ
get แล้วเอ้ย
เริ่มเก็ตละ
ไอ้นี่นิวไอ้นี่คือตัวละครที่เป็นฝั่งนิวที่เป็นผู้หญิงไอ้นี่เป็นไอ้ตัวของแอรอนอันนี้เป็นเด็กจอห์นเดวิดอะไรอย่างนี้
โอเค
นะ
You want to crash a plane?
But not from the air. No, it's so dramatic.
แล้วยังมีอีกเรื่องมีทฤษฎีหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบมาก
เออ อ่าฮะ
คือนิวเนี่ยจริงๆแล้วแม่งคือลูกของเอลิซาเบธเดบิกี้
เออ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 
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่าเขาพยายามจะลิงก์ผมทั้งสองคนเข้าด้วยกันผมคล้ายๆกัน
สีเหมือนกัน
สีเหมือนกันแล้วพอลูกโตขึ้นมาก็เจอกับพระเอกแล้วพระเอกก็ส่งนิวอ่ะถอยหลังกลับมาเพื่อมาช่วยตัวเอง
อื
ในการลูปให้มันครบ
ม ก็เป็นไปได้ทฤษฎีคุณนี่กินใคร
ผมอ่านมาเรื่อยๆอ่ะมันก็มีคนพูดเหมือนกันว่าทำไมนิวถึงแบบทุ่มเทกับพระเอกมากอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วชื่อของเด็กอ่ะแม่งกลับหลังแล้วเป็นนิว
เออ อืม อืม
เออ
เด็กมันชื่อแม็กใช่ไหม
แม็กซิมิเลียน L I E N อะไรอย่างเงี้ย
วงเล็บนะ
แล้ว
This is a Kelly
เอ อ
Kelly you know Kelly.
Stay here. I'll be back.